ไปวิ่งใส่วิ่งใส่วิ่งเลยยิง เออ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโฟกัสเทอยู่ผมโฟกเช่นเคยฮะตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map Frontlines นะครับเข้ามาถึงเอา แพ้ซะละเอา ยังไม่ทันได้เข้าไปเล่นเลย <laughs> คือเข้าเกมมามันก็ค้างตรงหน้าตรงนั้นนะครับ เฮ้ย แฮกปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว เข้ามาเจอแฮกเลยเหรอ อะไรไวไปไหม โอ้โห คือแบบนี้นะครับเป็นเกมแนว FPS นะครับผมนั่นก็คือเกมยิงนั่นแหละเกมยิงบุคคลที่หนึ่งนะซึ่งตอนนี้คือคนเสียงส่วนมากเหมือนเขาโหวตให้เล่นทีม deathmatch ใน map นี้ในแผนที่นี้โอเคตอนนี้คือผมยังเวลหนึ่งอยู่เลยแล้วก็ตังค์เหลือศูนย์ คือผมลองคลิกเนี่ยด้านซ้ายกับด้านขวาเอานะไม่ขึ้นอะไรสักอย่างกดปุ่มได้แค่ปุ่มเดียวเลยคือปุ่ม spawn ก็คือเข้าไปเล่นเลยทันที เกมนี้ที่บอกเลยว่าแสงเงานี่ถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลยนะ มัน frame rate ยังหน่วงๆเป็นบางช่วงด้วยนะครับ เหมือนคอมผมน่าจะไม่ไหวเปล่าเนี่ย ใครคอมแรม4จิก8จิกนี่ก็น่าจะมีอาการแบบสั่นบ้างนะ ปอกโคตรดีเลย อุ้ย ได้อยู่ อู้ โดนระเบิด มันรู้ตำแหน่งเราไงมันรู้ตำแหน่งเราเอามาใหม่ครับเอามา โอ้โหปลายยีเลยโอเคดูแค่นี้พอ เฮ้ย เอาดิ เกมนี้คือมันมีรีเลือดด้วยนะครับผมไม่ต้องไปเก็บยานะ โอ้โห ไม่ไหวอ่ะเฮ้ยมาสองทางเหรอเมื่อกี้นี้ โอ้โห ปืนเขาอย่างดีด้วยวี เดี๋ยวผมไม่ได้จะเอาปืนอันนี้นะ แล้วมันเปลี่ยนไงดี <laughs> คือคู่มืออะไรก็ไม่มี อันนี้วิ่งมาตายเฉยเลยแทนที่ยิงเราให้ตาย เก็บฟรีคิว นี่ โอเคปา ปืนนี้ไม่มีสโคปนะฉะนั้นแล้วเราต้อง ท่านั้นแล้วเราต้องแบบพยายามยิงระยะใกล้อะ อุ้ยมันรู้แล้วเราอยู่นี่ อุ้ยตายได้ไง ไหน โอ้ เล็งเข้าหัวเลยด้วยว่ะ นี่ ไปวิ่งใส่วิ่งใส่วิ่งเลยยิง เออ มันต้องรวดเร็วฉับไว เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้นี้เราเห็นนี่ไง เออนี่ไง เฮ้ย กระสุนหมดก่อนโอ้โห มันมีอยู่กระสุนแค่15นัดเองอ่ะโอ้โห คือผมยิงเพลินไม่ได้เลยนี่โอเคทีมเราชนะ พอผมเข้าไปเล่นนี่ทีมชนะเลยนะ <laughs> คือผมยิงเมาไงยิงเมาด้วย รู้สึกว่าส่วนใหญ่เขาเล่น ไปที่ map Canyon นะผมอะเลือกโหมดแคนยอนเลือกโหมด King of Hill ใน map Canyon ดวงอาทิตย์อย่างจ้า คนเล่น map นี้นะครับเท่าที่ผมเห็นมาโอ้โหมีอยู่แค่82คนเองใน map นี้คนเล่นน้อยนะใครที่ชื่นชอบเกมแนว FPS นี้ก็เข้าไปเล่นกันได้นะครับ เอาไว้แบบเล่นฆ่าเวลาได้นะถือว่าแบบเล่นแก้เครียดได้ดีเลยแบบเหมือนผมเก็บกดน่ะจาก Valorant น่ะที่เล่นยิงไม่ออกอ่ะมาเกมนี้มายิงเอายิงเอาอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเกือบไม่เข้าหัว เฮ้ยโอ้โหเพียบเลย โอเคสไตร์สองหัว โอ้ เรารีแล้วก่อน ใจเย็นใจเย็น นี่ไง เฮ้ยศูนย์หมด <laughs> ช่วงตีน โอ้ เดี๋ยวผมรอไปด้านข้างแล้วกันนะยิงขนาดสุดละเฮ้ย ตกใจหมดเพื่อนเราเพื่อนเรา เฮ้ย เฮ้ย โอ้ อะไรวันนี้ คือจะยิงมันตายอยู่แล้วอะคือปิดชีพมันไม่ได้อะ เฮ้ยอุ้ย ดีนะมันมาเข้าเป้าดีเลย ไม่มีแล้ว เฮ้ย อุ้ย เกือบตายเกือบตายเฮ้ย เอ้ย โอ้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่นประมาณสัก3แมตช์แล้วกัน ถือว่าแบบมาถ่ายดูคร่าวๆแล้วกันครับ รอบนี้เหมือนแบบเจอทีมตึงจัดอะ โอ้ยแต่ตัวเดียวเองถอยก่อนดีกว่า ไม่คุ้ม อ๋อเอ้ยอ๋อไม่ได้เฮ้ย ต้องปิดชีพมัน เฮ้ย อืม อืม เออเอาดิอุ้ย โอ้ เฮ้ยถือว่าดีละถือว่าโอเคละ อุ้ยเกือบลั่นใส่ละ นี่แหละ โอ้ย ที่เหลือไม่ไหวอะ ว่าเปิด no scope มันไม่แม่นยำเลย โอ้ยมีคน คือต้องเช็คตรงไอ้นี่ด้วยนะ minimap อะบนซ้ายอะจะมีบอกนะครับ เฮ้ย เอ้าเดินผ่านกันอย่างกับเพื่อนเฉย โอ้ย โอ้ ไปไวมากฮะไปวันโคตรไว เฮ้ย โอ้ย อันนี้มาพอดีเลย จังหวะ timing bad มาก เฮ้ย เอาอีกแล้วตรงนี้ อ๋อแพ้เฉยรอบที่2แพ้นะครับไม่เป็นไรถือว่าเราแบบว่าทำเต็มที่แล้วนะ รู้สึกว่าแบบนี้นะครับจะมีอยู่2แผนที่นะก็คือแคนยอนกับพอร์ตนะครับ เดี๋ยวนี้ผมเล่นรอบสุดท้ายแล้วกันก่อนปิดคลิปคลิปจะได้ไม่ยาวมากแล้วก็จะไม่ลำบากในเรื่องของการตัดคลิปแล้ว คือถ้าเป็นเกมออนไลน์คือผมไม่เล่นนานหรอกนะ นี่ไง ดักก่อนเลย อุ้ย โอเคจะลืมเช็คอีกข้างนึงด้วยนะเดี๋ยวขึ้นมาอีกข้างนึงเดี๋ยวมันยุ่ง โอเคมันจะไม่มี King of Hill คือมันต้องยึดพื้นที่นะครับ โอเคทีมเราคือไปไล่ตบฝั่งนู้นหมดเลย โอ้เฮ้ยได้เฉยปาระเบิดแล้วได้เฉยอู้ แตก เฮ้ยทางนี้ไปได้ไหมเนี่ยเออได้ เออได้อยู่เว้ย อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้โทษโทษโทษ โอ้โห รู้สึกว่าเป็นข้อเสียของผมเลยมั้งนี่ว่าเกิดเล่นเกม FPS นานๆไม่ได้อ้าวนี่เดินบูมวอล์กเขาละ อ้าว เน็ตกูร่มเชย ตัวผมเองน่าจะเหลือแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัดจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ขออภัยเรื่องปัญหาทางเทคนิคด้วยนะครับสงสัยน่าจะลืมจ่ายค่าเน็ตแหละ <laughs> คร่าวๆนะครับผมนะเดี๋ยวผมก็เล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะ ว่าระบบตัวเกมเนี่ย ในแมปแบบนี้เนี่ยเป็นไงบ้างนะ โอเค ก็ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่ติดตามรับชมกัน ก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ